คุณหนูรองเพราะข้าน้อยไม่ได้ดูแลแม่นางหงซิ่วให้ดี ขอคุณหนูโปรดลงโทษด้วยขอรับ เสี่ยวเอ๋อ เสี่ยวเอ๋อเจ้า ไอ้บ้านนั่นมันทำอะไร โจรนั่น เกิดอะไรขึ้นบอกข้าให้ชัดๆ ผู้ชายที่ชื่อ ซาคนนั้นทำเรื่องบ้าคลั่ง คิดว่าคงจะโกรธที่ท่านย้ายเข้าไปอยู่ในจวนของท่านรุ่ยอ๋อง จึงได้ทำการสาธิต ดังนั้นจึงให้คนแอบปกป้องหงซิ่ว และชิงอีนึกไม่ถึงเลยว่าโจรนั้นจะกล้า ไอ้โจรน่ารังเกียจ รุ่ยอ๋อง ขอบคุณเจ้ามาก เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เจ้าเอง ใครน่ะ คุณหนู เด็กๆมี ใคร ซานี่เจ้าเอง เรื่องเป็นเช่นไรบ้าง ท่านพ่อบุญธรรมบอกว่าคุณหนูมีความคิดแย่ๆกับซูเซียว เขาจะให้โอกาสท่านได้ชดเชยมัน ท่านปู่ต้องการให้ข้าทำอะไรหรือ คุณหนูต้องเลือกผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์ สร้างเรื่องว่าถูกฆ่าขืนใจ เพื่อคลายความสงสัยของพ่อบุญธรรม เจ้าว่าอะไรนะ หากคุณหนูไม่เลือก ข้าจะเลือกตัวเอง ให้คนรับใช้สกปรกอย่ามาแตะต้องตัวข้านะ เจ้าส่งข้าไปหาท่านสู่อ๋อง เมื่อเทียบกับการถูกทารุณกรรมโดยทาสที่ต่ำต้อยแล้ว สู้ข้าไปอยู่กับสู่อ๋องดีกว่า อย่างน้อยตอนนี้ท่านสู่อ๋องไม่เพียงแต่มีอำนาจ แต่ยังมีรูปลักษณ์และความแข็งแกร่งที่น่าประทับใจด้วย